แล้วนอกจากนี้ล่าสุดประเด็นที่บอกว่าจะไปปราบเทา ด้วยการทำ DataBureau
อืม
แล้วไปออกรายการโทรทัศน์ช่องสามด้วยว่าโอ้โหนี่เป็นไอเดียของเราเอง
ค่ะ
ปรากฏว่าชาวเน็ตฮะ จับโป๊ะ เท้งก๊อป DataBureau ของเอกนิติมาหรือไม่
อ้าว
อันนี้ The Newsroom
ค่ะ
นะ คือเขาเอามาจากไหนนะคือแนวหน้าออนไลน์เนี่ย ได้มีการนำเสนอข่าวนี้เคลมเก่ง
ค่ะ
ชาวเน็ตจับโป๊ะเท้งก๊อป DataBureau เอกนิติ DataBureau คืออะไร
อืม
คือการประสานข้อมูลในการตรวจสอบทั้งคริปโตทั้งเส้นเงิน ผ่านหน่วยงานของรัฐต่างๆแล้วไม่เคยมีใครคิดมาก่อนเหรอ
ค่ะ
ปรากฏว่าถ้าตรวจสอบย้อนกลับไปฮะ
ค่ะ
ดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรัฐมนตรีคลังคนปัจจุบันนี่แหละ
เออ
ได้เคยเปิดเผยเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้ง DataBureau ตรวจสอบเงินเทาเชื่อมโยงข้อมูลทุกหน่วย
ค่ะ
นะ นี่ เพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ยกระดับมาตรฐานเก่า ยกมาตรฐานมาตรฐานให้เท่าสากลแล้วมุ่งเป้าคริปโตร้านแลกเงินทองคำด้วย
อืม
นี่ข่าวตั้งแต่ ต้นเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น คุณเท้ง แคนดิเดตนายกพรรคส้มค่อยไปออกรายการ
อืม
ช่องสามแล้วก็เปิดแผนผังอย่างที่เห็นในภาพเราจะทำอย่างนั้นเราทำอย่างนี้ เนี่ยด้อมส้มก็เอาไปอธิบายว่าโอ้โหนี่เป็นไอเดียบรรเจิดครั้งแรกในประเทศไทย
ค่ะ
แต่เขามีการคิดกันอยู่ก่อนแล้ว แล้วนอกจากนี้ดร.เอกนิติเนี่ยเคยไปสัมภาษณ์ The Standard ด้วย แล้วก็เปิดเผยถึงแนวคิดเรื่องนี้
ถามท่านด้วยเช่นกันว่าบางครั้งจุดช่องโหว่จริงอาจจะเป็นคน
ว่ารัฐบาลปัจจุบัน โดยนายกมีข้อสั่งการ
ขออนุญาตพูดถึงประเด็นนี้ไปยังอดีตรัฐมนตรีช่วยของกระทรวงการคลังเองก็ถูกตั้งคำถามเรื่องนี้ล่าสุดมีคนถูกแต่งตั้งเป็นข้าราชการการเมืองก็ถูกตั้งคำถามเรื่องนี้ว่าเป็นทนายความของบุคคลที่ถูกตั้งคำถามในเรื่องนี้คนถามถึง
ให้เร่งจัดการ เงินเทา อาชญากรทางเทคโนโลยี นะแล้ววิธีการก็จะมี Data Bureau Data Bureau เพื่อบูรณาการข้อมูล
อืม
ความโปร่งใสหรือว่าถามถึงความตั้งใจจริงคอมมิชเมนต์ในการจับคนผิดที่อาจจะอยู่ในอำนาจตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าท่านรองมีคำตอบตรงนี้ไหมครับ
นะ
เอาอย่างนี้ผมเล่าเรื่องจริงเลยแล้วกัน เมื่อคืนประชุมกับท่านนายกถึงห้าทุ่มครึ่งสิ่งหนึ่งที่สรุปว่าเราทุกคนท่านเชิญคณะทั้งสามประธานทั้งสามคณะนี้มา เราจะทำเต็มที่ไม่มีการช่วยใคร อันนี้คือโจทย์ชัดเจนเลย ทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นชุดปราบปราม ชุดเทคโนโลยี เราลุยเต็มที่ ท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยนะ ทุกคนลุยให้เต็มที่ อันนี้คือ mandate จากท่านนายก
ครับครับ
เพราะฉะนั้นพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว อย่างเงี้ยเราก็ยิ่งฮึกเหิมเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เมื่อวานเนี่ยท่านนายกคงสงสัยมาจากคุยกับคุณเคนเนี่ยแหละกลับไปประชุมกับพวกเราสามคนถึงห้าทุ่มกว่า
เพราะว่าเพราะท่านท่านถูกฝ่ายค้านครับเขาตั้งประเด็นจากเวทีผมนี่แหละในวันนั้น
ครับ ครับก็ต้องต้องเรียนคุณเคนจริงๆนะครับว่าผมเนี่ยในฝั่งของการเมือง
ก่อนนี้เขาเขาใช้คำว่าเซ็นเช็คเปล่าอย่างนี้แล้วกันท่านใช้คำว่าจะเซ็นเช็คเปล่าให้ทุกคนข้าราชการแบบตัดสินใจเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ฝ่ายค้านนี่เขาเขาออกมาวิจารณ์เรื่องนี้ด้วยครับ
ครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในฝั่งของเชื่อมโยงทางการเงินผมต้องเรียนว่าเหมือนธีมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจกระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัวกระตุ้นสั้นเนี่ยชุดเนี้ยก็จะเป็นชุดปราบปรามแก้ปัญหาสั้นไอ้นายมิสเตอร์อะไรมิสซิสอะไรก็ว่ากันไปนี่คือชุดสั้นของผมเนี่ยคือได้ผลยาวแต่ถ้าไม่ทำได้ผลยาวคุณเคนจะได้แก้ปัญหาแค่เป็นจุดๆมิสเตอร์อะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะไปจับโจรเนี่ยแต่ว่ามันก็มาอีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นโจรไม่ว่าโจรในประเทศหรือโจรต่างประเทศถ้าเรามี DataBureau ผมว่ามันจะทำให้เห็นการเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่แคร์หรอกครับว่าโจรจะเป็นชาติไหนถ้ามาเป็นโจรที่เมืองไทยหน้าที่เราคือต้องจับวันนี้ชุดที่ผมต้องทำก็คือว่าให้ได้ผลยาวแต่ไม่ใช่ว่าโหได้ผลยาวแล้วเมื่อไหร่จะเกิดวันนี้เราลองเอาเคสจริงที่ชุดที่เขาจะปราบปรามระยะสั้นเอาเข้ามาลองใช้เลยนี่คือสิ่ง
ครับ อืม ครับ ครับ
นี่
อืมชัดเจน
มันจะมี DataBureau
ค่ะ
แล้วเขากำลังทำกันอยู่
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ทำเลย
ค่ะ
แต่พรรคส้มก็คว้าแล้วก็บอกว่าเราจะทำโน่นทำนี่แล้วปัจจุบันสีเทา
อา
ถ้าสีเทาเขาจะไปยึดอายัดทรัพย์จะไปดำเนินคดีจากฐานข้อมูลอะไรต่อมีอะไรได้อย่างไร แล้วตอนนี้กลวิธีของพรรคส้มฮะ คุณไอซ์เดินสายไปหาเสียงเมื่อวานนี้ไปที่เชียงใหม่ด้วย เนี่ยก็ถูกชาวบ้านถามเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ยืนยันว่าเราไม่ได้คิด จะแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองไม่มีนโยบายนะ
อืม
แต่หัวหน้าเท้งบอกว่าคิดเพียงแต่ไม่ได้ประกาศเป็นนโยบายเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองแต่เรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ลดกระแส อืม
มีการออกเป็นนโยบายเลยแล้วนอกจากนี้เรื่องทหารเนี่ยไอ้ไปไหนก็พยายามจะย้ำว่า
ค่ะ อืม
ทหารมีไว้ทำไมก็นี่ไงมีไว้ป้องกันประเทศ
อา
นะธนาธรก็เหมือนกันทหารมีไว้ทำไมมีไว้ป้องกันประเทศนะแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้พูดอย่างนั้น
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือให้ตัดแม้กระทั่งงบป้องกันประเทศของทหารนี่แหละ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ บอกเลยว่าทหารมีไว้ทำไมรบไปก็ไม่ชนะ แต่ละคนที่พูดอ่ะตอนนี้พลิกลิ้นหมดเลยนะย้อนไปฟังบางช่วงบางตอน
ไม่ได้ไม่ได้เป็น
สรยุทธคะ กรรมาธิการงบประมาณไม่ได้ตัดงบประมาณกองทัพเลยสักบาท
พี่คะสี่ปีที่ผ่านมาเราตัดไปได้แล้วสามหมื่นล้านต่อสี่ปีที่ผ่านมาทุกคนถามว่ามึงทำได้เหรอตัดงบกองทัพ ไม่ได้ไม่ได้เป็นการขายฝันพวกเราทำมาแล้วพวกเราคิดมาทุกอย่างนโยบายทุกอย่างพวกเราคิดมาแล้วมันทำได้จริง
พอตัดรถถังมันซื้อเรือพอตัดเรือซื้อเรือดำน้ำมึงเสี่ยงกระสันอยากจะได้นักเดี๋ยวผมจะทำกล่องบริจาคไปแขวนคอนายพลแล้วให้นายพลพันกว่าคนไปยืนขอบริจาคตามสี่แยก
พูดถึงลดงบกองทัพเรือดำน้ำก็ไม่ต้องซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ต้องยุทธ
บิน วี ไอ พี แปดพัน กว่าล้านที่เพิ่งซื้อไปเราจะถอนเรือดำน้ำ สามหมื่น กว่าล้านไม่มีอีกต่อไปแล้ว
มีสงครามวันนี้ ไม่มีทางรบกับใครชนะครับ มันไม่ได้ฝึกซ้อมรบอะไรกันจริงกันจังเลย อาวุธยุทโธปกรณ์ก็พังๆเสียหายเต็มไปหมดเรือจอดอยู่ก็ไม่มีน้ำมันเต็มไปหมดเรือจากจีนแล้วระเบิดออกล่าสุดเมื่อไหร่ครับไม่ได้ไปไหน
นี่คือสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ไง
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องป้องกันประเทศคุณก็จะไปตัดเขา
อืม
แล้วธนาธรเนี่ยพูดชัดตัดงบทหารลงทหารไม่ต้องมีแล้วคุณจะมีทหารเยอะแยะไปทำไม
ค่ะ
คุณจะไปรบกับใครที่ไหนไม่มี พูดไว้กับ เยาวชนคนรุ่นใหม่ตอนนั้น
ค่ะ
นะทหารเกณฑ์การเกณฑ์ทหารเนี่ยโอ้โหมันทำลายประเทศสถาบันทหารเป็นสถาบันที่ทำให้ประเทศล้าหลัง
เออ
ไม่มีใครรบกันแล้วไม่มีสงครามแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีทหารอะไรเยอะแยะคุณจะไปรบกับใครที่ไหนทหารไม่ต้องมีแล้ว มีคลิปที่พูดเอาไว้ด้วยซ้ำ
อืม
แต่วันนี้มาบอกมีทหารไว้ทำไม ก็เอาไว้รบแบบนี้ไง
อืม
เกณฑ์ทหารก็จะไม่ให้เกณฑ์
ค่ะ
งบซื้ออาวุธก็ตัด แล้วถึงขนาดคุยโวว่า ทหารไม่ต้องมีแล้ว
ค่ะ
นี่ไง
อืม พูดเอง
นี่คือสิ่งที่พูดเอาไว้แล้วตอนนี้พลิกลิ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การเมืองช่วงก่อนเลือกตั้งท่านผู้ชมครับนักการเมือง พูดทุกอย่าง ที่เขาเห็นว่าประชาชนอย่างเราอยากได้ยิน พูดทุกอย่างที่จะได้คะแนน แต่ความจริงบางอย่างมันไม่ตรงกับที่เขาพูด แก้หนึ่งหนึ่งสองไหมเฮ้ยไม่มีนโยบายแก้แล้วแต่หัวหน้าเท้งบอกมีแนวคิดที่จะแก้เพียงแต่เอามาใช้หาเสียงไม่ได้ผู้สมัครสสบางคนยังเลือก แก้หนึ่งหนึ่งสองอยู่เลยแต่วันนี้พยายามซ่อนเอาไว้ก่อน
อืม
ในขณะเดียวกันเรื่องทหารพลิกลิ้นเพราะกระแสทหารดีไง
ใช่
มีไว้รบแบบนี้ไงมีไว้ป้องกันประเทศแต่ก่อนหน้านี้แซะสารพัดอย่างคนด้อมส้มเองยังงงเลย
อืม
ว่าทำไมพลิกได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นช่วงก่อนเลือกตั้ง ไม่ใช่เทศกาลโกหก ประชาชนอย่างเราจึงต้องรู้เท่าทัน
ค่ะ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นด้วยนะ ประกอบการตัดสินใจให้ดีนะคะ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์